สวัสดีสวีดัสทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crows กับผม NutserX นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาดูชีวิตประจำวันสำหรับเราสายฟรีกันนะครับสำหรับคอนเทนต์สายฟรีนะก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับตัวละครของผมเองนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับในส่วนของชีวิตประจำวันกับผู้เล่นสายฟรีอย่างผมนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยขออนุญาตฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยละกัน แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเติมเกมราคาถูกนะครับติดต่อไปที่ร้าน Stella Go Plus ได้เลยนะครับโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาพบกับเกม Night Crows กับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันสำหรับชีวิตประจำวันผู้เล่นสายฟรีอย่างผมทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ กดไปที่ quest ก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปที่รายวันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรารับ quest ที่เราสามารถโจมตี monster ได้ไวที่สุดนะครับแล้วก็เลเวลใกล้เคียงกับเราที่สุด แล้วก็รับมาเลย หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่เมืองอื่นนะครับ รับมาจนหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบาสเตียมนะครับเชราโนนะครับอาวิเรียสนะครับก็รับมาให้หมดเลยนะครับถ้าเกิดเลเวลของเราใกล้เคียงกับในส่วนของ quest นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ปล่อย bot ยาวๆไปเลยนะครับแล้วก็มานั่งรุ้นนะครับว่าเราจะ drop item อะไรกันบ้าง เมื่อเราทำภารกิจเสร็จนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ dungeon หลังจากนั้นก็เข้ามาเช็คนะครับว่า 1 วันนะครับเราได้ทำการลงในส่วนของดันโมริออนไปแล้วหรือยังนะครับหรือว่าในส่วนของซากโบราณนะครับให้เราลงทุกๆวันนะครับวันละ 1 ชั่วโมงนะครับลงให้เสร็จจากนั้นก็มาลงในส่วนของป่าแห่งการฝึกฝนนะครับ1วันก็จะลงได้ทั้งหมด 1 ชั่วโมงเช่นกัน แล้วก็ในส่วนของดันวิหารนะครับสามารถลงได้ 1 อาทิตย์ 8 ชั่วโมง ก็สามารถที่จะมาลงในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ทีเดียวเลยก็ได้ เราจะได้รับในส่วนของพวกไอเทมแบบนี้เลยนะครับก็ราคาในตลาดเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ1อันเนี่ยอยู่ที่ 400 เลยนะครับผมก็ได้ประมาณ 2 อันแล้วนะครับแล้วก็ใช้เพชรไปหมดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับลงอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆนะครับลองมาทำการหาในส่วนของการรวบรวมก็ลองมาดูนะครับว่าเราขาดอะไรบ้างนะครับหรือว่าเราสะสมในส่วนของของรวบรวมไปแล้วถึงไหนนะครับให้เรามาตั้งตรงนี้ได้เลย ตั้งค่า feature นะครับแล้วก็เราอยากดูอะไรนะครับค่าความแม่นยำนะครับค่าความแม่นยำ PVE นะฮะก็กดดูได้เลยนะครับว่าเราสามารถที่จะใส่อะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ขาดอะไรอีกนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เลย หรือนะครับจะกดคำว่าสำเร็จก็ได้นะครับก็จะปรากฏขึ้นมานะครับว่าเราสำเร็จอะไรไปบ้างแล้วในแต่ละหัวข้อนั่นเองนะครับก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะฮะก็บอกได้เลยนะครับว่าในส่วนของการรวบรวมเนี่ยเป็นหัวใจหลักของตัวละครเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าค่า status หลักนะครับก็จะขึ้นอยู่ในส่วนของค่ารวบรวมไอเทมต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นตัวละครผมนะครับค่าความแม่นยำ PVE อยู่ที่6นะครับน้ำหนักสูงสุดเพิ่มมา 90นะครับแม่นยำปกตินะครับอยู่ที่ 3 ลด damage ระยะใกล้1นะครับแล้วก็ damage เพิ่มเติม PVE นะครับเพิ่ม2นะครับลด damage PVE เพิ่ม5นะครับฟื้นฟู MP บวก3อะไรประมาณนี้นะครับป้องกันบวก1 critical บวก1อารมณ์ประมาณนี้นะฮะก็สามารถที่จะมาทำการหาไอเทมแล้วก็มารวบรวมได้ นะครับสำหรับสายฟรีอย่างเรานะฮะแล้วก็ในส่วนของสายฟรีนะครับสิ่งที่พลาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือกิลนั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดผู้เล่นคนไหนนะครับที่พลาดเซิร์ฟเวอร์ที่มีคนเล่นเยอะๆนะครับหรือว่าคนไทยเล่นเยอะๆเนี่ยก็อาจจะพลาดสิทธิ์อะไรบางอย่างไปนะครับเพราะว่าในส่วนของคนไทยเนี่ยจะไปลงในส่วนของ C นะครับ104 กันเยอะนะครับ104 102 101 103นะครับลงกันค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดเราไปอยู่ในกิลด์ดีๆนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของการปันผลนะครับหรือว่าการลง dungeon guild นะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ของต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้เยอะมากพอสมควรนะครับตรงนี้ก็สำคัญมากๆนะครับในส่วนของภารกิจกิลด์แล้วก็ในส่วนของการ active ของกิลด์ด้วยนะถ้าเกิดเราเป็นผู้เล่นสายฟรีอาจจะไปอยู่กิลด์ที่ยังไม่ค่อย active เท่าไหร่นะครับก็ของปันผลก็จะได้รับตามสภาพกิลด์ของเราไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องมาดูอีกทีนึงนะครับว่ากิลด์แต่ละกิลด์นะครับค่าความ active นะครับระดับในส่วนของกิลด์นะฮะในเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะไปดูได้แล้วก็ไปหากิลด์เข้ากันได้ เพราะว่าในส่วนของกิลด์นะครับเราจะต้องใช้ในส่วนของการ บริจาคนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับภารกิจกิลด์ด้วยนะฮะยิ่งทำนะครับเราก็จะได้เหรียญกิลด์นะครับเอามาแลกของได้นั่นเองนะครับก็บอกได้เลยว่าจำเป็นมากๆสำหรับผู้เล่นสายฟรีอย่างเรานั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับพลาดไปไม่ได้เลยนะก็คือร้านค้านั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปที่แพ็กเกจแล้วก็เข้าไปที่แลกเปลี่ยนนะครับกดไปที่อัญเชิญนะครับทุกๆวันนะครับเราจะต้องมานั่งกดตรงนี้นะครับแล้วก็รอลุ้นนะครับว่าจะมีโอกาสบ้างไหมนะครับสำหรับอาวุธนะฮะก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เลยนะถ้าเกิดผมได้อาวุธส้มนะผมบอกได้เลยว่าขายแน่นอนนะครับก็เราสามารถที่จะมาลุ้นตรงนี้ได้นะครับทุกๆวันเลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าสัตว์ขี่นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างเกลือมากนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีทุกคนนะรวมไปถึงผู้เล่นสายเติมด้วยนะครับบางท่านนะฮะไม่สามารถที่จะเปิดได้ด้วยซ้ำนะครับสำหรับผู้เล่นสายเติมเนาะเติมเป็นหมื่นอาจจะยังไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็คนะครับที่แล้วมานะมันหายไปอยู่แพ็คหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับก็อดไปเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเสบียงพิเศษแห่งปีกดำนะครับผมก็ไม่ได้ทำการซื้อนะครับอันนี้คือเล่นแบบคอนเทนต์สายฟรีจริงๆนะครับอาจจะเล่นให้ครบ1เดือนแล้วกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าเราจะไปถึงไหนนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับตอนนี้ base level ของคนเติมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50กันแล้วนะครับแล้วก็ผมว่าผู้เล่นสายฟรีบางคนนะครับอาจจะอยู่ที่45หรือ41 12 13ประมาณนี้นะครับก็อาจจะเยอะกว่าผมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้บอททั้งวันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นเกมที่เราจะต้องบอท24 ชั่วโมงนะครับเพื่อหาอุปกรณ์และก็หาของต่างๆมาทำการขายแล้วก็ลงไอเทมต่างๆนะครับเพราะเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว NFT นั่นเองนะครับก็มีอัตราการแลกเปลี่ยนของต่างๆเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่บอททั้งวันนะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้รับไอเทมต่างๆหรือว่าหาเพชรต่างๆได้ดีกว่านั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของสายฟรีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือภารกิจต่างๆนะครับก็จะได้รับค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เพชรเนี่ยในส่วนของ Battle Pass นี้ก็น้อยลงด้วยนะครับแล้วก็ของรางวัลก็น้อยลงด้วยสำหรับสายฟรีคนไหนนะที่พลาดไปแล้วเนาะก็ บอกได้เลยว่าไม่ดีนะครับไม่ดีเหมือนอันก่อนนั่นเองนะครับอันก่อนตอนเปิดเซิร์ฟเนี่ยคือดีกว่านะครับแต่อาจจะเปิดไม่ได้เลยก็เป็นได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ skill นะครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะยากนะครับอาจจะต้องเก็บเงินเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยนะครับกว่าเราจะได้ skill สีฟ้ามาใช้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราได้ skill สีฟ้ามาใช้เนี่ยเราก็จะสามารถปิดมอนได้ค่อนข้างไวมากขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับผมมีเงินอยู่ในบัญชีทั้งหมด 6,640,000 นะครับก็อาจจะต้องเก็บอีกประมาณอาทิตย์หน้าไหมนะครับก็ต้องมาดูกันแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะก็พยายามทำอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรองนะครับให้เป็นสีฟ้าให้ได้หลังจากนั้นนะครับก็ไปหาประดับสีฟ้ามาใส่นะครับแล้วก็ผู้เล่นสายฟรีดีอย่างไรนะครับก็คือการแข่งขันค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ในส่วนของความตึงเครียดในการเล่นค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากแล้วก็ถ้าเกิดโดนกดก็ตามสภาพไปแต่ถ้าเกิดผู้เล่นสายเติมนะครับเขาก็อยากจะเล่นเกมที่มันจริงจังมากขึ้นมีแรงกดดันค่อนข้างสูงนะครับก็แล้วแต่แนวทางการเล่นแล้วก็สไตล์การเล่นของเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทดลองคอนเทนต์สายฟรีไปอีกสัก1เดือนแต่จริงๆแล้วคอนเทนต์เนี้ยจบลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวผมเองนะแล้วก็อาจจะซื้อ ID นะครับแต่ต้องมาดูก่อนว่ามี ID อะไรให้ผมซื้อบ้างนะครับเพราะว่า ID แต่ละ ID เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับ status ที่ได้เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักอย่างเช่นนะครับ skin อาวุธนะครับอาจจะหายากก็จริงนะครับแต่เพื่อนๆลองดูนะครับค่าความแม่นยำระยะใกล้เพิ่ม 23 damage ระยะใกล้เพิ่ม 13 นะครับขยาย damage ทักษะบวก1นะครับแล้วก็ damage เพิ่มเติม PVP บวก11นะครับหรือว่าออฟลองเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยสำหรับตัวของผมเองแล้วนะครับผมมองว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าห่างกับสีฟ้าเยอะไหมนะครับบอกได้เลยว่าห่างเยอะมากแต่นะครับสีม่วงก็ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวละครเก่งมากเท่าไหร่นะครับผมอาจจะต้องหาในส่วนของอาวุธที่เป็นสีม่วงพร้อมกับในส่วนของสัตว์หรือว่าพาหนะนะครับที่เป็นสีม่วงไปด้วยเพราะว่าพาหนะผมมองว่าเพิ่มในส่วนของ status พื้นฐานเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าในส่วนของอาวุธนั่นเองนะครับอย่างเช่นเพิ่มความเร็วในการโจมตี 123% นะครับอันนี้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ความเร็ว skill 86นะฮะป้องกันบวก 25 ลด damage บวก 6 นะครับ ทนทานทักษะ 1.5 นะครับอันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของทนทาน skill นั่นเองนะครับเพิ่มเลือดถึง 1,000 แล้วก็ลด damage อาวุธเนี่ยแล้วก็ damage อาวุธบวกถึง 20 นะครับหรือว่าเป็น status อื่นก็ผมมองว่ามันบวกเยอะกว่านะครับอย่างเช่นในส่วนของยาเพิ่ม status ต่างๆนะครับให้เพื่อนๆลองมาดูนะครับเพิ่มความแม่นยำ4เพิ่มป้องกัน4เห็นไหมครับแล้วก็ในส่วนของยาเพิ่มความเร็วนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีแค่ 20% เท่านั้นแล้วก็เพิ่มความเร็ว skill 10% ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเข้าไปดูในส่วนของพาหนะสีม่วงนะครับจะเห็นได้ว่า status เนี่ยมันเวอร์มากๆนะครับสำหรับในส่วนของเพิ่มความเร็วโจมตี 123% นะครับอ่ะลองมาดู tier น้อยๆกันบ้างก็ 120 บวกอ่ะนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือพาหนะนะครับผมมองว่าพาหนะให้ status พื้นฐานได้เยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหา ID ที่มีทั้งพาหนะแล้วก็อาวุธม่วงเลยนะครับจะได้ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะวันๆก็ฟาร์มอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไปรอลุ้นนะครับในส่วนของอาวุธสีทองอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับในส่วนของสายฟรีอย่างเราเนาะแล้วก็ในส่วนของเครื่องร่อนนะครับก็คงไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของสีฟ้านะครับหรือว่าของสีเขียวนะเพราะมันหายากมากๆนะครับถ้าเกิดใครมีสีฟ้านะครับก็บอกได้เลยว่าก็ดีแล้วนะครับ AP ที่ได้รับนะครับ 33% นะครับแล้วก็ damage ทักษะบวก 12 แม่นยำบวกอีก 4 นะครับก็แล้วแต่เลยนะฮะว่าในส่วนของ tier เครื่องร่อนนะครับจะได้ tier อะไรนั่นเองนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยก็สีฟ้าก็เกินพอแล้วนะครับถ้าเป็นสีม่วงนี่คือแบบที่โกงมากนะครับทุกอย่างเป็น status หมดเลยนะครับก็หวังว่าผู้เล่นสายฟรีทุกคนนะครับจะเล่นตามผมไปแบบชิวๆแล้วกันเนาะไม่ต้องไปซีเรียสวันๆเราก็ทำแค่นี้แหละนะครับไม่จำเป็นต้องไปเครียดกับมันนะฮะเดี๋ยวเรารอเติมก่อนแล้วกันเนาะเราค่อยไปเครียดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอมารีวิวประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ ชีวิตประจำวันสำหรับสายฟรีเกม Night Crows นะฮะยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นไปสักอีก 1 เดือนนั่นแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะรอ ID ที่มันแบบถูกลงกว่านี้หน่อยไหมนะครับหรือว่าอาจจะมี rate ที่ drop ลงกว่านี้หน่อยหรือว่ามีคนร้อนนะครับอยากจะปล่อยก็อาจจะรับซื้อนะครับเพราะว่าผมอยากไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็คือ 104 ลกนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมNutserXนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะช่องอื่นเนี่ยเขาปาไปประมาณ 45 47 48 50 กันหมดแล้วนะครับช่องผมยังอยู่ที่ 39 นั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์สายฟรียังไงก็ทนดูไปอีกหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์สายฟรีนะครับก็คงไม่มีคนทำแบบผมหรอกนะครับส่วนใหญ่ก็เติมกันหมดนะครับอาวุธม่วงกันหมดแล้วนะครับเผลอๆนี่ไปอาวุธทองกันซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับสำหรับสตรีมเมอร์บางคนนะครับก็ประมาณนี้แหละแล้วกันนะครับสำหรับช่อง NutserX นะครับมารีวิวสั้นๆมาบ่นให้ฟังว่าชีวิตประจำวันสำหรับสายฟรีอย่างเรานะครับทำอะไรกันบ้างนะก็วันนี้ผมNutserXนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเล่นเกมอย่างสนุกอย่าให้เกมมาเล่นเรานั่นเองนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตบ๊ายบายเจอกัน